อยู่นั้นทั้งหมด 90,000 กว่าคน และก็แฝงอีกเท่าตัวนะครับสำหรับการพัฒนาที่ผ่านมานั้นได้เข้ามาแก้ไขในการพัฒนาให้หนองปรือนั้นเป็นเมืองที่น่าอยู่ นั่นคือปัญหาแรก ที่เราได้ดำเนินการนะครับในเรื่องของปัญหาขยะที่ผ่านมานั้นในการบริหารงานของผมเนี่ยนะครับก็แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีนะครับพี่น้องประชาชนในเรื่องของ บัตรประชาชน อันนี้เป็นโครงการที่เราได้นำนโยบายที่เราวางเราได้เอาบัตรประชาชนนั้นเข้ามาทำในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองประชาชนก็ไม่มีนะครับไม่มีก็ต้องไปทำบัตรที่อำเภอบางละมุงมากของเมืองพัทยานั้นเป็นการก่อสร้างที่จะฝังลำรางน้ำอยู่นะซึ่งเป็นอัน 4 ปีต่อไป ซึ่งเราชูนโยบายไว้8นโยบาย นะครับ8นโยบาย นโยบายในการพัฒนาเมืองหนองปรือที่มีความในการขับเคลื่อนเพื่อคนทุกวัย นะครับนโยบายที่หนึ่งก็บูรณาการจัดระเบียบสิ่งแวดล้อมทั้งเมือง อันนี้ก็เชื่อมโยงกับนโยบายเก่าคือเราต้องทำต่อ ไม่ว่าจะเป็นหนองปรือเมืองสะอาดปราศจากขยะนะเดินหน้าสู่ zero waste อันนี้สำคัญเพราะปัญหาขยะต่างๆเนี่ยเมืองต้องมีความสะอาด ทำยังไงเมืองหนองปรือที่มีความน่าอยู่นะทุกคนจะต้องมองว่าหนึ่งเมืองมีความสะอาดนะครับโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนี้นะถือมีความสำคัญเราต้องทำนะครับไม่ว่าจะเป็นปรับพื้นที่สีเขียวสิ่งที่เราได้ทำมาแล้ว ปรับปรุงพื้นสวนสาธารณะต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าในอยู่ในบูรณาการจัดระเบียบสิ่งแวดล้อมทั้งเมืองนะครับที่เราทำมาแล้ว อันนี้เราต้องสานต่อนะอย่างต่อเนื่องนะครับรณรงค์การใช้พลังงานสะอาดพลังงานทดแทน อันนี้ก็ทำไปแล้ว นะตอนนี้เราทำไปแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องไปสานต่อนะโดยการนำของผมนะครับ วินัยอินพิทักษ์ผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือเบอร์ 2 พร้อมทั้งคณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหนองปรือทั้ง 3 เขตนะครับเบอร์ 11 ถึงเบอร์ 16 นะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่า ขอโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนให้เราได้เข้าไปพัฒนาบริหารต่อ ในการที่เราจะต้องไปสานต่อโครงการเก่าๆที่เราทำค้างไว้ซึ่งเราพัฒนามาดีแล้ว แล้วมันจะจบในสมัยอีก 4 ปีต่อไปที่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะมีความพร้อมและเป็นเมืองที่น่าอยู่มีความแบบหนองปรือมีความยั่งยืนต่อไปในอนาคตอย่างแน่นอนครับ ที่ผ่านมาที่ผมได้เข้ามาบริหารงาน 4 ปีที่แล้วนะครับที่เรามีโอกาสได้บริหารงานนั้นสิ่งสำคัญที่สุดนั้นก็คือพี่น้องประชาชนนั่นไม่ว่าจะเป็นงานเราพัฒนาไปในส่วนของบัตรประชาชนก็ดีนะครับตรงนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยสำหรับรองรับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ในเรื่องของปัญหาขยะต่างๆในเขตเทศบาลเมืองหนองปรือของเรานั้นก็ถือว่าจบไปได้ด้วยโครงการหนึ่งโครงการใหญ่คือโครงการ โครงสร้างพื้นฐานเรื่องของปัญหาน้ำท่วมนะครับอันนี้เป็นโครงการใหญ่ที่เราได้เข้ามาพัฒนา 4 ปี ซึ่งตอนนี้เห็นว่าการแก้ไขปัญหานั้นนะก็ถือว่าเราแก้ไขปัญหาก็เหลือน้อยเต็มทนซึ่งจากว่าอีก 4 ปีที่เราจะเข้าไปบริหารงานนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องแก้ไขต่อในเรื่องสานต่อในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมต่อไปในอนาคตเนี่ยปัญหาน้ำท่วมก็จะหมดอย่างยั่งยืนอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของที่พักพิงสุนัขที่ผ่านมานั้นเราได้ทำไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือว่าผู้รับเหมาเข้ามาก่อสร้างเท่านั้นเองนะครับต่อไปในอนาคตเนี่ยปัญหาสัตว์จรจัดต่างๆสุนัขเนี่ยที่ถูกทอดทิ้งเนี่ยมีพี่น้องประชาชนไปให้อาหารต่างๆเนี่ยก็จะถูกจัดเก็บระบบทั้งหมดนะซึ่งจากว่าเทศบาลก็ต้องลงไปดูแลนะครับอีกส่วนหนึ่งนั้นก็ถือว่าการขยายโอกาสเด็กนักเรียน ซึ่งการศึกษานั้นมีความสำคัญนะครับมีความสำคัญซึ่งเราได้ขยายโอกาสไปแล้ว เพื่อรองรับเด็กในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองหนองปรือของเรานั้น ซึ่งเรามีพื้นที่กว้างแล้วก็พี่น้องประชาชนลูกหลานของเราเยอะมากนะครับเนื่องจากว่าพอจบป.6 แล้วเนี่ยก็ต้องไปแย่งโรงเรียนต่างๆ ซึ่งต้องหาที่เรียนกัน ซึ่งเป็นปัญหาสำหรับเด็กก็เลยจัดได้ขยายโอกาส ตอนนี้เราขยายโอกาสไปแล้วนะครับถึงม.3 แต่ต่อไปในอนาคตนั้นถึงว่าการรองรับที่เด็กขยายมัธยมเนี่ยเราจะถูกสร้างโรงเรียนขึ้นมาใหม่ ซึ่งเราวางพื้นที่ไปแล้วนะครับผมเคยตอนเข้ามาก็ได้ปักป้ายได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วว่าสถานที่ 17 ไร่เนี่ยจะเป็นการสร้างโรงเรียน ซึ่งจะรองรับสำหรับเด็กขยายโอกาสม.1 ถึงม.3 และต่อไปในอนาคตนั้นมีความชัดเจนต้องขยายม.4 ถึงม.6 อย่างแน่นอนกราบเรียนนะครับว่าในส่วนของการพัฒนาเนี่ยเนื่องจากว่าเทศบาลเมืองหนองปรือของเรานั้นงบประมาณแต่ละปีนั้นในการพัฒนานั้นมันมีจำกัด ซึ่งเราไม่สามารถที่จะทำทีเดียวได้ทั้งหมดนะครับเนื่องจากเราต้องวิ่งหาในส่วนกลาง ไม่ว่าจะเป็นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีจากสำนักงบก็ดีนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราพยายามวิ่งหาตลอดแต่จริงๆผมบอกว่างบประมาณของเทศบาลจริงแล้วการพัฒนาเนี่ยมันมีจำกัด มันไม่สามารถที่จะต่อเนื่องโครงการแต่ละโครงการการแก้ไขปัญหานั้นมันใช้เงินเยอะนะฮะไม่ว่าแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราจะต้องเข้าไปอีก 4 ปีเนี่ยซึ่งเราจะต้องต่อต้องสานต่อ และหนองปรือถึงบอกว่า น้ำท่วมทั้งหมดไปที่ผมชูนโยบายแต่สมัย 4 ปีที่แล้วนะปีนี้ก็เชื่อมโยงเช่นกันในการพัฒนาเราต้องเข้าไปสานต่อนะครับ สิ่งต่างๆเราเนี่ยถึงบอกว่าก็ฝากพี่น้องประชาชนคงพี่น้องประชาชนคงเห็นความสำคัญในการทำงานของพวกเราในกลุ่มพลังหนองปรือเนี่ย ก็หวังอย่างยิ่งว่าในการพัฒนาที่ผ่านมานั้นเป็นผลงานที่มีความชัดเจน และอีก 4 ปีที่จะทำงานต่อไปเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนคงเห็นภาพว่ากลุ่มพลังหนองปรือที่ทำไปแล้วเนี่ยคงจะให้พวกเราได้สานต่อและทำงานต่ออย่างแน่นอนครับ
ได้ข่าวว่ามีโครงการ